ยังก่อเมียเพิ่นฝันเห็นแมงอีหอย
บ่แม่นฝันเห็น
เห็นอีหลี
เห็น แมงหิ่งห้อยเข้าไปในห้องเพิ่น
โอ้
เออเข้ายามใดเลขออกยามนั้นว่าซั่น
อืมไป
เออนะครับมื้อนี้
เขาเขายาม
มื้อนี้
น่าสนน่าสน
ใด
น่าสนใจ
เขาเขายามใดเลยออกยามนั้น
เลขออกย่ำนั่น
แม่น
โอ
ครับ
ครับ
้
แต่ว่ามื้อนี้เฮาไปตามเลยเนาะ
ครับผม
ไปตาม อ่า อาจารย์
อ่าปู่ยอด
ปู่ยอด
ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลอยู่
อยู่โรงพยาบาล
<laughs> แมน
ไปตามอยู่โรงพยาบาลเลย
หมู่เฮาลุยถึงโรงพยาบาลเลย
แมน
แม่น
ไป ไปลุยถึงโรงพยาบาล
ไปลุย
เอ่อ
กันเลย
ครับผม
ไปที่โรงพยาบาลเลย
ครับหาปู่ยอดครับ
ผู้ซื้อก็ได้ข่าวฝันดี
ครับ
ครับผมสวัสดีครับปู่
สวัสดีครับปู่สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอ้มามาตามฮอดโรงพยาบาลเลยเด้นี่
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเยี่ยมถึงโรงพยาบาลเลย
เออได้ได้ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วก็
ครับ
มาฝันอยู่โรงพยาบาลนี่ฝันดี
ครับ
เออนะครับเอาเดี๋ยวก่อนสิเว้านะครับ มีอันนี้ไว้ให้ปู่ซื้ออยู่ซื้อกินถึงมันบ่หลายก็พอได้
อืมพอได้ซื้อเออพอได้
กาแฟอยู่ดอก <laughs> นะครับ
นั่นซื้อนี่กินเล็กๆน้อยๆเนาะ
เออ เออเฮามาตามโค้งสุดท้ายของปู่เนาะ
ครับ ครับ
นะครับ ก็ตอนแรกปู่ให้นี่คือหยังก็แปดหนึ่งสี่ แปดสี่หนึ่งแล้วคลิปสองนี่คือหยังก็ปู่ไอ้หยังก็
คลิปสองกับสี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
กับห้าศูนย์
อืม เอ่อคลิปแรกมันมีห้าศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะนะครับ แล้วก็ปู่ก็มาผ่าตัด เป็นจังไดอาการซุมื้อ
อาการซุมื้อก็ดีขึ้นนะมื้ออื่นเพิ่นก็ให้กลับแล้ว
อ๋อมื้ออื่นก็เลขออกพอดี
ครับ มื้ออื่นเพิ่นให้กลับแล้ว
ครับ
บัดนี้ฝันเห็นพ่อใหญ่ที่
มาฝันอยู่ไสมาฝันอยู่โรงพยาบาลนี่บ่
ฝันอยู่นี่ล่ะฝันเมื่อคืน
อ๋อ
เพิ่นมาให้ให้
ครับ
ว่าขอหมูตัวหนึ่งก็บ่ให้กูกิน
อา
มึงเอาของมึงออกจากเรือนกูให้เบิดเด้อหนังสอกหนังสือมื้อนี้เอาออกให้เบิดก็บ่เอาออกให้เขากิน
อ้าว อา เออหายแรงบ่ได้กินหมู
เออ
อืม
<laughs> ก็เลขบ่ทันออกเนาะ
ก็ว่าโอ้ยเลขมันบ่ทันออกเออสองเทื่อแล้วเด้อเพิ่นว่า
เออ <laughs>
โอ้ยมันออกลาวไปเกี่ยวหยังกับลาว
เอออ๋อ
มันบ่ได้ออกไทยเด้
ครับผม
เลขไทยบ่ทันออก
อืม
บ่
อืม
อันนี้เพิ่นก็เอาหนังสือโยนออกโยนออกแล้ว
ครับ
อันนี้พวกเด็กน้อยสองคนมันเก็บมาให้เพิ่นว่าอ้ายอ้ายอ้ายหนังสือของเจ้านี่กับเทียนห่อหนึ่งธูปห่อหนึ่ง
ครับ
เทียนกล่องหนึ่งธูปกล่องหนึ่งแต่ในหนังสือนี่ข้อยเปิดเบิ่งแล้วมันเห็นสองหนึ่งแปด
อ้าว
มันสิออกอยู่บ่เว้ยโอ้ยออกติคันของอ้ายเห็นแล้วออกแท้
คือคือผู้ใดเด็กน้อยบ่
เด็กน้อยก็ใหญ่เติบแล้วล่ะใหญ่
เพิ่นเว้ากันนั่นน่ะ
เออมันเอิ้นข้อยอ้าย
อ๋อ
ประเด็นตัวใดก็
ได้ สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
บัดนี้ข่อยเอาหนังสือมาเปิดบ่มีตัวเลข
เอา
แต่ว่ามันน่ะมันว่าเห็นสองหนึ่งแปด
อืม
มันเถียงกันสองคนเออสองหนึ่งแปดมาเฮากับจังไดก็ถือแท้ล่ะ
จังไดก็ถือแท้
ว่าเลข เออเลขตัวนี้จังไดก็ถือเฮาได้เฮเลย
อืม อืม
ก็ฝันคืนก่อนนั้นมันบ่เป็นตัวเลขหรอก
ครับ
ก็ฝันเห็นตัวได้ยินเสียงตัวเลขเมื่อคืน
อืม
ก็โอ้ยเฮาปล่อยไปแล้วได้เว้ยอันหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเจ้าปล่อยไปผิดตัวนึง
อืม
โอ้ปล่อยไปผิดตัวหนึ่ง
เออปล่อยไปผิดตัวนึงมันออกแล้วพร้อม ออกสายรวยก็ได้ข่าวว่าก็ออกลาวได้แม่นบ่
อืม
เฮาบ่ฮู้ได้ว่ามันออกตัวใด
ครับ
สี่หนึ่งก็ออกลาว เก้าหนึ่งก็ออกลาวพุ่นว่า
โอ้ โอ้แม่นเนาะลืมลืมลืม
เออ เออบัดนี้พ่อใหญ่ที่เพิ่นก็ว่ามันออกแล้วเพิ่นก็ให้ให้เจ้าที่เจ้าบ่ให้เพิ่นกินหนูให้กินจังได๋ตาแต่บอกอยู่โรงพยาบาล
<laughs>
เออ
อืม
ก็เลยให้ให้พ่อก็พ้องนั่นบัดนี้
อืม
ขี่จักรยานออกมาจากเฮือนเพิ่นมาฮอดจักรยานก็แฮนก็หักหมดโอ้ยเอกละน้อกูได้จุงจักรยาน ตั้งแต่หนักกว่าเก่าดึงจักรยานล้อก็บ่ค่อยอยากหมุนก็เลยโยนทิ้ง
ครับ อืม
โยนจักรยานทิ้งเอาหัวมันดอกจักรยานนั่นฮะ
อื
แฮนหักหมด
ม อืม
ก็เลยบ่เอาบ่เอาก็มีคนมาเพิ่นว่าขี่รถไปนำผมนี่บ่บ่ขี่นำไผดอกย่างเอาว่า
หายใช่ปะ
ย่างเอา เลขออกตัวใดแล้วอันพอเออมึงอยากได้มึงซื้อเอาสองหนึ่งแปดเด็กน้อยบอกกูว่าหั่น
เออไปบอกต่อเขาอีก
เออมีคนบอก <laughs> มีคนถามต่ออยู่ในความฝันนั่น
เออ
ซื้อตาเหียนน่ะ
อืม
เพิ่นถามมาเลขมันสิออกตัวใดล่ะพ่อ เลขมันสิออกสองหนึ่งแปดกูได้ยินเด็กน้อยมันเว้ากันเมื่อกี้นี่กูให้ยังบ่ทันเศร้าอยู่
อืม
ให้จนสะเดิดหูเมื่อมาเนี่ย
อื ม
โอ้ยก็แค่นี้ล่ะ
หัก หักมุมไปหมดเลยตัว
เออ
จากเอ่อแปดสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่ แล้วก็ห้าศูนย์สี่ศูนย์ คลิปที่สองนี่คือสี่หนึ่งเก้า
อ่า
มาคลิปล่าสุดนี่บอกว่าสองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปดข้อยก็เลย
อืม
โทรบอก ผู้สิเขาซื้อเลขบ่ให้ซื้อสามตัวให้ซื้อแต่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อืม หนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่รู้สึกว่ามัก
เออ ถึงว่ามันสิออกไปแล้วก็คือคืออยู่ว่าซั่นดอก
คือคืออยู่ มั่นใจอยู่แม่นบ่ปู่
ก็ สิให้ว่ามั่นใจข้อยก็บ่หานเว้านะเพราะข้อยก็ผิดมาทั้งปีแล้ว
อืม บ่ในงวดนี้ได้ไหมมักมักรู้สึกมักแบบ
นั่นน่ะ แต่ว่าตามที่มันออกลาวมางวดสองงวดเนี่ยข้อยก็อุ่นๆอยู่เด้
อืม ถ้ามันมาลาวยามใดมันมักมาฮอดไทยเดะเนาะ
แม่น
อื
มันอุ่นๆอยู่เพราะว่าฝันมันก็ฝันดีนะน่าฝันว่า
ม อืม
ได้ข้าว พระให้ไปตีฟาดเขาขนเขาขนหยัง
ครับ
คืนก่อนน่ะฝันว่าไปฟาดเขาเขา
อืม
ของไว้หลังบ้าน
ครับ
หลังบ้านเขาแดงอยู่เทิงเขาเฮ็ด
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดนาแต่ยามใดบุเขา
อืม
เป็นก้อนเป็นก้อนเพิ่นเกี่ยวเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปขน
อืม
ก็ได้ไปขนมาแล้วอ้าฝันดีฝันว่าได้มาขนเขา
ครับ อืม ขนให้มันเข้า
อืมแต่ว่าบ่ได้เลขคืนนั้นมาได้เมื่อคืนนี่
อืม เมื่อใดเมื่อคืน
เออ
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
นะครับก็เรียนท่านผู้ชมไว้ว่าเลขของปู่นี่ คือปู่เว้าล่ะ คือผิดมาเกือบทั้งปีนะครับ
อืม
แต่ว่ามันในในความผิดมันก็มีถูกอยู่ แต่ว่าด้นๆก็ถูกแต่งวดนี้นี่มื้อเช้านี่โทรเว้ากันนี่ปู่ปู่มีความมั่นใจ
อืม
นะครับอืมว่าเลขของเพิ่นสิมาประกอบกับเมียเพิ่นนี่ฝันว่าอิหยังก็หิ่งห้อยเข้าไปใน
บ่แม่นฝัน
เออบ่แม่นฝัน ว่าเห็น
ไม่เห็นหอยมันเข้าไปในเรือน
ครับ
มันเข้าไปแมบแมบอยู่ในเรือนมันก็ว่า โอ้ยพ่อใหญ่เลขเจ้าให้ไปน่ะถูกแล้วเด้อ
อืม
อันคือว่าจั่งซั้นเจ้าให้คันมันถูกยามใดนี่แม่งหิ่งห้อยเข้าห้องเรือนยามนั้น
อืม
อืม
แต่ว่างวดนี้บางทีไปยามกลางเว็นยามกลางคืนแม่งหิ่งห้อยเข้า
อืม
อืม
บัดนี้มันมาไต่ในขาข้อยข้อยต้องหาเงินซื้อแล้วเลขตัวนี้จั่งใดก็ออก
ยายจอยปกติสิบ่บ่เล่นเลขเดะ
บ่สนใจ
บ่สนใจพร้อม
ใจเลขอืมแต่งวดนี้เพิ่นสนใจเป็นพิเศษ
เออ เพราะว่าเพิ่นเคยเพิ่นเคยจำได้นะ
เลข เลขตัวใดล่ะพ่อใหญ่ที่ให้ย้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนั้นตอนนั้นให้ไปสี่หนึ่งแปด
เลข
สี่หนึ่งแปด
อืม
ตอนตอนให้บ่าวทีมแดง
ครับ
ครับสี่หนึ่งแปดกับห้าศูนย์
กับห้าศูนย์
แล้วก็สี่ศูนย์นำเด้
แม่น
เพราะว่าเลขห้าศูนย์นี่เลขประจำของปู่ยอด แล้วก็เลขประจำของกำนัน
มาเลย
เออของกำนันเพิ่นนะครับ
เพราะว่าฝันเห็นพ่อใหญ่ที่มันเคยออกห้าศูนย์ตลอด
ครับ อืมอืม
อื
มาฝันเห็นเพิ่นให้ให้อีกเมื่อคืนนี้
ม อืมอืม
ครับ
จะมันอยากกินก็บ่ให้กินบ่เนาะให้กินอย่างไรคนอยู่ในโรงพยาบาล
อ่า นะครับก็สรุปว่าเฮาสิบ่มีกระดาษให้ปู่เฮามาจ่อแบบ
เขียน มันอยู่ในโรงบาล
ฟ้าวๆ เออหั้นนะครับก็สิสรุปตัวเลขให้แต่ละช่องนี่เอาขึ้นหน้าจอเอาเองเนาะ
ครับ ครับ
คลิปแรกนี่คือปู่ยอดให้แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
เอ่อสองตัวนี่คือห้าศูนย์กับสี่ศูนย์
ห้าศูนย์สี่ศูนย์
แล้วก็มาสี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
นะครับล่าและก็ล่าสุดนี่เลยคือสองหนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชมก็
สองหนึ่งแปด
เอ่อขึ้นหน้าคลิปเนาะบ่มีกระดาษให้นะครับอ่ะปู่มีหยังฝาก
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นแหน่
ก็บ่มีหยังนะตอนนี้ก็ยังบ่ทันให้พรดอกเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลไป
อืม
ครับ
ตั้งอกตั้งใจภาวนาสวดมนต์ก่อนเพราะว่า รู้สึกว่าเจ้าของดีขึ้น
ครับ
ไตก็บ่ได้ฟอก
อืม
อืม
ไตมันขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ดีมา สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
บัดนี้ไตก็บ่ได้ฟอกบัดนี้ผ่ากระเพาะเหี่ยวแล้ว
อืม
ก็คงสิหมดละมั้ง
อืมขอให้หมดส่ำนี้ละ
ครับ
เวรกรรม
ส่ำนี้แหละครับ
เวรกรรม
เวรกรรม
อ่า
ก็คงสิหมดส่ำนี้แหละ
ครับ
หรือมันบ่ทันหมดก็รับกรรมต่อไปบ่เป็นหยังดอก
ครับผม
ครับ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้
ครับ
ส่วนตัวเลขเดี๋ยวขึ้นไว้ทางใต้
อ่า ครับขึ้นในในในหน้าจอนั่นแหละเออนะครับ
ใต้คลิป ครับตัวใดแหน่ก็ว่าที่
เอ่อสี่เอ่อแปดหนึ่งสี่
อืม
เอ่อนะครับ แล้วก็ห้าศูนย์สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็สองหนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
มักตัวใดก็เอาตัวนั้นนะครับท้ายสุดขอบคุณปู่เนาะนะครับถึงแม้ว่ามาโรงพยาบาลก็ยังสีมาแบ่งปันตัวเลขให้กับ
อ่ะ ครับ ครับ
เอฟ ซี ท่านผู้ชมอยู่
ครับ
นะครับก็ขอให้ปู่หายเร็วๆมื้ออื่นก็กลับบ้านแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับปู่ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ